สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะ ช่องที่ใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะในการทำนายดวงนะคะ แล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะและไพ่ออราเคิลนะคะมาช่วยในการทำนายด้วยนะคะ เอาละค่ะนะคะสำหรับคนที่เปิดเข้าเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ต้องบอกว่าช่องนี้นะคะ ใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกในการดูดวงอย่างที่บอกไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยลัคนานะคะแล้วก็วันที่เกิดของคุณนะคะ ต้องเป็นตามหลักของตะวันตกนะคะ ดังนั้นนะใครที่ต้องการจะรู้ว่าตัวเองลัคนาอะไรนะคะในศาสตร์ของตะวันตกเนี่ยนะคะสามารถลงไปเช็คได้ในลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะ สามารถกดคลิกเข้าไปแล้วไปเช็คลัคนาของคุณได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะคะ เดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์และราศีสิงห์ทุกคนนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ เอาละค่ะชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกว่าตรงหน้าจอนี้นะคะ เป็นหน้าจอเป็นเอ่อดาวทรานสิตนะคะในเดือนเมษายนนี้นะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ยนะคะ ดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ตั้งแต่ช่วง วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดือนที่แล้วนะคะ ก็คือเดือนมีนาคมนะคะ ย้ายเข้ามานะคะ แล้วก็ยังคงสถิตอยู่ในเดือนนี้นะคะ ไปจนเกือบปลายเดือนเลย ซึ่งพอดาวประจำตัวของคุณเข้าไปอยู่ในราศีเมษต้องบอกว่ามันเป็นจุดที่ดาวประจำตัวของคุณมีพลังนะคะมากที่สุดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะส่งผลดีอย่างมากนะคะในเรื่องของความมั่นใจนะคะและความเป็นตัวของตัวเองนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะค่อนข้างรักอิสระและมีความต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะและต้องการที่จะเอ่อ สนใจนะคะสิ่งใหม่ๆนะคะอย่างมากนะคะในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะต้องบอกว่าเมื่อดาวอาทิตย์นะคะเข้ามาอยู่ในจุดนี้ดาวอาทิตย์ยังเป็นสัญลักษณ์นะคะของในเรื่องของความเป็นผู้นำด้วยนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะคะคุณจะรู้สึกถึงความที่คุณจะกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะกล้าที่จะแสดงออกนะคะกล้าที่จะนำคนอื่นนะคะแต่ว่าให้ระวังในเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของอีโก้ของตัวเองที่อาจจะมีมากจนเกินไปในเดือนนี้นะคะก็คืออาจจะไม่ค่อยเปิดรับความคิดเห็นหรือไม่ค่อยรับฟังคนรอบข้างมากเท่าไหร่ดังนั้นต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะในเดือนเมษายนนี้นะคะดาวเสาร์จะมาทำมุมเซ็กไทนะคะถึงดาวประจำตัวของคุณด้วยนะคะดังนั้นส่งผลให้จังหวะนี้นะคะเป็นจังหวะที่คุณจะเริ่ม จริงจังกับชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะทั้งในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะหรือสิ่งที่คุณต้องการหรือแม้กระทั่งเป้าหมายในงานของคุณเองอะค่ะนะคะเป็นจังหวะที่คุณจะเริ่มวางแผนและมองภาพในอนาคตนะคะของตัวเองมากยิ่งขึ้นเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะพลังงานของดาวเสาร์เนี่ยจะทำให้คุณมุ่งมั่นและต้องการที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการแล้วก็ต้องการที่จะทำให้เป้าหมายคุณสำเร็จนะนะคะไม่ว่ามันจะยากขนาดไหนก็ตามคุณมีความรู้สึกว่าช่วงจังหวะเวลานี้คุณมีความมุ่งมั่นอย่างมากคุณจะต้องทำมันให้ได้คุณจะต้องทำมันให้สำเร็จแบบนี้นะคะนะคะแต่ว่านี้ที่นี้นะคะต้องบอกว่าอืมดาวเสาร์เนี่ยนะคะเขาเป็นดาวประจำเรือนที่หกของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะคะและตอนนี้เขาก็เล็งชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะคะเขาทำมุมเล็งถึงคุณอยู่ นะทีนี้เนี่ยพอดาวเสาร์มามีอิทธิพลถึงถึงแม้เขาจะมาทำมุมที่ดีถึงดาวประจำตัวของคุณนะนะคะแต่อย่างน้อยๆแล้วดาวเสาร์เขาเป็น Malefic Planet นะคะหรือที่เรารู้จักกันในชื่อภาษาไทยว่าดาวบาปเคราะห์นะคะดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้สูงมากนะคะที่ในจังหวะเวลาเดือนนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกถึงว่าต้องหันมาดูแลสุขภาพตัวเองอย่างจริงจังนะนะคะแต่การหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองแบบดาวเสาร์ก็คือเขาอาจจะทำให้คุณเกิด เอ่อเกิดในเรื่องของอาจจะเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเกิดปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของคุณขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยส่งผลให้คุณจะต้องกลับหันมาดูแลเรื่องสุขภาพอย่างจริงจังในเดือนนี้แบบนี้นะคะเพราะว่าเขาเป็นดาวบาปเคราะห์อย่างที่บอกไปดังนั้นการหันมาดูแลสุขภาพของคุณเองจะไม่ได้เป็นในลักษณะที่เหมือนแบบอยู่ดีๆแล้วอยู่ดีๆก็อยากจะดูแลตัวเองขึ้นมาแต่มันจะมีเหตุให้ต้องดูแลตัวเองนะนะคะอย่างที่บอกไปอย่างเช่นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอยู่มีปัญหาสุขภาพขึ้นมานะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าเออช่วงนี้ฉันคงจะต้องดูแลตัวเองอย่างจริงจังได้แล้วแบบนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าในเดือนนี้นะคะในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยช่วงต้นเดือนนะคะงานของคุณยังคงอาจจะมีปัญหาจุกจิกนะคะแล้วก็เรื่องของความวุ่นวายในเรื่องของงานเข้ามาให้จัดการแก้ไขอยู่ค่อนข้างมากนะคะแล้วก็งานจะค่อนข้างยุ่งด้วยนะแล้วก็มีปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาให้จัดการค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าเอาล่ะนะคะหลังวันที่สิบห้าเมษายนเนี่ยนะคะดาวศุกร์นะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะซึ่งเป็นเดือนการงานของคุณนะนะคะดังนั้นจะส่งผลให้งานของคุณนะมันโอเคมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคในที่นี้เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันวุ่นวายมาก่อนหน้านี้มันจะเริ่มลงตัวแล้วมันจะนิ่งยิ่งขึ้นนะนะคะส่วนใครนะคะที่ต้องเซ็นสัญญานะคะเกี่ยวกับงานในช่วงจังหวะเวลานี้ถือว่ามีโอกาสที่ดีมากที่คุณจะทำสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะรวมไปถึงใครที่รองานอยู่นะคะจังหวะเวลาเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีโอกาสได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะเดือนนี้นี่จริงๆถ้าถามถึงเรื่องงานสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะเพราะจริงๆเราเป็นเดือนที่ค่อนข้างโดดเด่นมากในเรื่องของงานนะคะของชาวสิงห์อ่ะนะเพราะว่าทั้งดาวศุกร์ที่กำลังจะย้ายเข้าสู่เรือนการงานของคุณแล้วก็หลังจากวันที่ยี่สิบเมษายนดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภด้วยนะคะซึ่งก็ส่งผลที่ดีมากในเรื่องของงานเช่นกันนะคะเป็นจังหวะที่คุณจะมีความมุ่งมั่นและมีสมาธิในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึงเป็นจังหวะที่คุณจะจัดการวางแผนในเรื่องของงานได้ค่อนข้างดีนะคะการที่ดาวประจำตัวของคุณเข้าไปอยู่ในราศีธาตุดินอย่างราศีพฤษภแล้วเป็น fixed sign เนี่ยต้องบอกว่ามันมันทำให้คุณสามารถที่จะมีโอกาสสูงมากที่จะทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายของคุณนะคะหลายๆคนหากใครที่ต้องตามทำงานตามเป้าอย่างเงี้ยมีเป้าวางไว้แล้วต้องทำงานให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหลายๆคนถ้าทำงานขายต้องขายให้ได้ถึงเป้าตามนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้บอกเลยว่าเป็นจังหวะที่ดีมากที่คุณจะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ตามเป้าประสงค์ของคุณตามเป้าหมายของคุณในเรื่องของงานนะนะทีนี้เนี่ย อย่างที่บอกว่าพอดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภที่เป็นราศีธาตุดินเนี่ยนะคะในช่วงจังหวะเวลานี้จริงๆมันจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจคุณจะรู้สึกได้เลยว่าตัวคุณน่ะมันจะไม่ได้แบบเอ่อไม่ได้ใจร้อนเหมือนก่อนหน้านี้อย่างเงี้ยค่ะพอดาวประจำตัวของเราไปอยู่ในราศีพฤษภอาจจะมีความทำให้เรารู้สึกแบบ ช้าลงอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าความทะเยอทะยานหรือความกระตือรือร้นของเรามันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหหนักเท่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาแต่ว่าพอคุณมีเป้าหมายอะไรแล้วคุณสามารถทำให้มันเสร็จได้เลยอย่างเงี้ยนะคะมีมีโอกาสที่จะทำให้มันเสร็จสำเร็จตามเป้าได้เลยอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างมี มีแรงผลักดันนะค่อนข้างที่จะมีแรงทำให้แบบว่าไปถึงเป้าตามที่ตัวเองตั้งไว้อะไรเงี้ยมาไม่ไขว้เขวระหว่างทางอะไรเงี้ยนะคะ หลังจากเออหลังจากที่ดาวตัวเองดาวประจำตัวของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะหลายๆคนน่าจะเป็นในลักษณะนี้นะทีนี้เนี่ยในเรื่องของเงินนะคะในเดือนนี้ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ย เป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะในเรื่องของเงินนะในเรื่องของรายได้นะคะ แต่ว่าอยากจะให้ระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายตามอารมณ์ของตัวเองนะคะเพราะว่าดาวประจำเอ้ยดาวประจำเรือนการเงินของคุณเนี่ยกำลังจะเข้าไปสู่ ราศีเมษด้วยนะคะดังนั้นช่วงจังหวะวันที่สี่ถึงสิบเก้าเมษายนเป็นช่วงที่คุณจะต้องพยายามวางแผนเรื่องการใช้จ่ายของคุณให้ดีนะคะมีโอกาสที่คุณจะมีเขาเรียกว่าในเรื่องของ เอ่อการเงินจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะคะจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะใช้เงินโดยไม่คิดด้วยนะคะโดยเฉพาะการที่จะอาจจะเสียเงินไปกับการท่องเที่ยวเดินทางหรือว่าเสียเงินไปเพราะการสนองกิเลสของตัวเองนะคะแต่หลังจากวันที่ยี่สิบเมษายนเนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยนะคะจะเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งการเงินของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นละนะคะการเงินของคุณคุณจะจัดการทางการเงินและวางแผนทางการเงินได้ได้ดียิ่งขึ้นแต่มันก็ยังต้องระวังอยู่ดีเพราะดาวการเงินยังคงจะไปสแควร์กับดาวเสาร์นะคะแล้วไปกุมกับยูเรนัสด้วยดังนั้นเนี่ยเรื่องของปัญหาทางการเงินในเดือนนี้นะคะคือมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องมีมีมาทั้งเดือนนะนะโดยเฉพาะรายจ่ายหรือว่าสิ่งที่เราต้องจ่ายไปปุบปับหรือการเสียเงินก้อนอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นต้องระวังให้ดี ทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในเดือนนี้จริงๆแล้วเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีของคุณนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นลัคนาที่สถิตอยู่ในองศาที่สิบเก้าหรือยี่สิบเก้าองศานะคะเอ่อหรือคนที่มีดาวศุกร์หรือดาวยูเรนัสนะคะอยู่ในองศาดังกล่าวนะคะส่วนคนที่เป็นราศีเกิดที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า องศาก็คือคนที่เกิดประมาณวันที่ สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะคนเอ่อคนที่เข้าข่ายดังกล่าวนะนะคะบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่ดีมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนโสดเนี่ยคุณมีโอกาสพบรักแบบปุบปับนะมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นคนไกลนะคะหรือพบรักทางออนไลน์นะหรือการมีพ่อสื่อแม่ชักมาให้นะคะในช่วงเดือนนี้ ส่วนคนมีคู่เนี่ยจริงๆในองศาที่สามถึงสิบหกองศาหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมถึงแปดสิงหาคมประมาณนี้นะคะคุณยังคงโดนอิทธิพลของดาวเสาร์และดาวยูเรนัสที่เข้ามาทำมุมถึงอยู่ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากสำหรับคนที่เคยมีปัญหากันมากระท่อนกระแท่นมาก่อนหน้านี้ในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะ ได้ตัดสินใจจบในเรื่องของความสัมพันธ์หรือมีโอกาสที่จะได้เลิกกับคนรักของคุณนะคะหรือว่าหลายๆคนในช่วงเดือนนี้มีในองศาดังกล่าวมีโอกาสต้องแยกกับคนรักกระทันหันด้วยสาเหตุต่างๆอาจจะไม่ได้เลิกกันนะคะแต่อาจจะต้องแยกกันด้วยเรื่องของงานการเปลี่ยนแปลงกระทันหันที่เข้ามา อย่างเช่นแฟนคุณถูกย้ายไปทำงานต่างจังหวัดกระทันหันหรือตัวคุณเองจะต้องย้ายไปทำงานต่างจังหวัดหรือมีเรื่องอ่ะที่จะต้องทำให้เราต้องไปไกลจากคนรักโดยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้แบบนี้ค่ะมันมีโอกาสเป็นแบบนั้นแล้วมันจะเข้ามาแบบกระทันหันปุบปับด้วยนะคะอาจจะไม่ได้ทันได้ตั้งตัวกันทั้งสองฝ่าย ทีนี้เนี่ยนะคะสำหรับ เอ่อคนในองศาดังกล่าวที่โดนทั้งดาวเสาร์และยูเรนัสเข้ามาทำมุมถึงเนี่ยยังไม่ได้ให้แค่ระวังในเรื่องของ เอ่อความรักนะคะให้ระวังในเรื่องของปัญหากับเพื่อนสนิทด้วยนะคะปัญหากับลูกค้านะคะผู้ร่วมงานของคุณนะในเดือนนี้รวมไปถึงปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะคะอาจจะเป็นสัญญาที่คุณเคยเซ็นไปแล้วนะคะหรือจัดการไปเรียบร้อยแล้วมันมีปัญหากลับมาให้แก้ไขอีกก็ได้นะคะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ partner หุ้นส่วนของคุณรวมไปถึงให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในเดือนนี้นะฮะชาวลัคนาราศีสิงห์ให้ระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะรวมไปถึงอย่างที่บอกไปคือเรื่องปัญหาของสุขภาพนะคะหรือว่าอุบัติเหตุด้วยนะคะเพราะว่าในเดือนนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะมีเข้ามาอยู่นะเพราะเสาร์กับยูเรนัสยังเล็งคุณอยู่เต็มๆเลยนะคะดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยพยายามยืดหยุ่นนะคะอืมเพราะว่าในเดือนนี้อาจจะต้องปรับตัวเยอะนิดนึงโดยเฉพาะคนที่เป็นองศาอย่างที่บอกไปนะคะที่โดนอิทธิพลของยูเรนัสกับเสาร์เข้ามาอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงจังหวะเอ่อมันเป็นช่วงเวลาจังหวะของการ balance นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะ คง เป็นจังหวะที่คุณจะไม่สามารถที่แบบจะซ้ายสุดได้หรือขวาสุดได้คุณจะต้องพยายามหา way ตรงกลางให้ได้นะคะแล้วก็พอทั้งดาวเสาร์กับดาวยูเรนัสเข้ามาทำมุมถึงแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่ได้ต้องการเข้ามานะคะเอาละนะคะเอ่อในส่วนของหน้าไพ่เนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าไพ่ตรงกลางเนี่ยตอนนี้เป็นสี่เหรียญนะคะเป็นก็อย่างที่บอกไปว่าดาวประจำตัวของคุณกำลังจะเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นธาตุดินและเป็น fixed sign ด้วยนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกถึงอยู่ดีๆคุณก็มีความคิดถึงแบบว่าคิดถึงความมั่นคงในชีวิตตัวเองมากยิ่งขึ้นน่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของเงินอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆคุณก็มีความคิดมีความรู้สึกเหมือนว่า เออมองอนาคตของตัวเองมากยิ่งขึ้นอยากได้อะไรที่มันมั่นคงจริงๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา secure เรารู้สึกปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในชีวิตมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบนี้เพราะด้วยเอ่ออิทธิพลของดาวเสาร์ที่มาทำมุมถึงด้วยอย่างที่บอกนะคะมันอาจจะมาทำให้ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนคิดเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนอยากจะ มีอะไรให้ชีวิตมันรู้สึกมั่นคงมากกว่านี้ดังนั้นก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ในจังหวะช่วงเวลานี้คุณมันเป็นจังหวะที่คุณเหมือนแบบคุณค่อนข้างเก็บตัวนะคะหรือว่าไม่ค่อยอยากจะไปสุงสิงหรือไม่ค่อยอยากจะอะไรกับใครมากเท่าไหร่เพราะว่าอยากจะใช้เวลานี้ในการคิดในการวางแผนในชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เนี่ยนะคะ The Devil ตามมาเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้ตามมาเกือบทุกราศีเลยนะคะซึ่งแม่หมอสับไพ่ ดีมากๆเลยนะมันก็ยังตามมาอยู่ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่าเดือนนี้จะมี full moon ในราศีพิจิกด้วยนะคะซึ่งเป็นเดือนที่ค่อนข้าง intense และลึกซึ้งมากๆนะคะดังนั้นเนี่ย ชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนให้ระวังให้ดีด้วยนะคะในเรื่องของการที่อาจจะต้องเข้าไปยุ่งกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ควรจะเข้าไปยุ่งนะคะหรือว่าช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเรือนที่เจ็ดนะคะเป็นเรือนของ partner หุ้นส่วนด้วยในนั้นระวังในเรื่องของปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาหรือการถูกหลอกถูกโกงจาก partner หุ้นส่วนของตัวเองด้วยก็ได้นะคะหรือมีปัญหากับ partner หุ้นส่วนของคุณเองนะนั้นพยายามดูให้ดีนะคะในเดือนนี้นะคะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่า energy ยังเป็นในลักษณะที่อย่างที่บอกว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบเริ่มสนใจชีวิตตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเลยอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ ไม่ค่อยอะไรกับใครมากเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะแล้วก็ยังมีห้าเหรียญตามมาด้วยดังนั้นอย่างที่บอกดาวการเงินของเรากำลังจะไปทำมุมถึงดาวเสาร์ด้วยนะคะแล้วก็ไปกุมกับยูเรนัสดังนั้นขอให้พยายามวางแผนการเงินให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวปุบปับขึ้นมาเดี๋ยว จะเอาทางนี้ก็ไม่ทันจะเอาทางนี้ก็ไม่ทันเลยอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันพังคลืนมานะคะขอให้ระวังในเรื่องของการเงินด้วยอย่างที่บอกโดยเฉพาะการใช้จ่ายของเราเองนี่แหละที่เราวางแผนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของหน้าไพ่เนี่ยยังมีหก ดาบขึ้นมาแล้วก็มีเด็กถือดาบนะคะดังนั้นอย่างที่บอกจังหวะเวลานี้นะคะการเสียเงินไปกับการเดินทางหรือช่วงจังหวะเวลานี้มีโอกาสเดินทางกระทันหันหรือเปลี่ยนแปลงปุบปับอย่างที่บอกว่าต้องแยกกับคนรักกระทันหันอาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือคุณอาจจะต้องย้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ต้องบอกว่าฟูลมูนในราศีพิจิกเนี่ยเป็นเดือนที่สี่ของคุณนะคะดังนั้นเนี่ยเป็นจังหวะดีมากสำหรับชาวลัคนาราศี สิงห์นะคะเพราะว่ามีไพ่สิบเหรียญขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะคะดังนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากสำหรับคนที่ต้องการบ้านนะคะหรือลงทุนกับสินทรัพย์ใหม่ๆนะคะหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่บ้านนะในเดือนนี้น่าจะค่อนข้างดีมากๆนะคะแล้วเป็นจังหวะที่ดีในการใช้เวลาอยู่กับที่บ้านด้วยนะคะทีนี้เนี่ยนะคะในเดือนนี้มีนิวมูนในราศีเมษด้วยนะคะซึ่งเป็นเดือนที่เก้าของคุณหลายๆคนวางแผนแล้วล่ะนะคะหลายๆคนวางแผนเรื่องการเดินทางนะคะหรือวางแผนในเรื่องของการศึกษาหรือศึกษาสิ่งใหม่ๆนะคะสิ่งที่คุณสนใจหรือหลายคนอาจจะวางแผนไปเรียนต่อต่างประเทศแบบนี้นะคะมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะคะทีนี้อย่างที่บอกนะคะขอกลับมานิดนึงนะคะฟูลมูนนะคะที่เกิดขึ้นในเดือนที่สี่ หลายๆคนนะคะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของบ้านนะที่อยู่อาศัยใหม่นะคะหรือมีโอกาสที่ดีในเรื่องของครอบครัวนะแต่ว่าฟูลมูนในครั้งนี้ได้รับอิทธิพลจากยูเรนัสและเสาร์นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะหลายๆคนที่อาจจะรอเรื่องบ้านอยู่นะคะหรือว่าอยากจะซื้อบ้านอยากหาบ้านใหม่คุณมีโอกาสได้นะคะภายในหลังจากนี้ที่เกิดฟูลมูนขึ้นนี่แหละแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้อง อาจจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาให้จัดการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าความล่าช้าบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงสุดท้ายมาแล้วคุณจะได้นะชาวลัคนาราศีสิงห์เอาละค่ะนี่ก็เป็นดวงนะคะของคุณในเดือนเมษายนนี้นะคะสุดท้ายนี้แม่หมอขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็ขอให้สนุกกับช่วงเทศกาลนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะชาวลัคนาราศีสิงห์และราศีสิงห์สวัสดีค่ะ